สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิตปลดล็อค ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความสับสน ความกังวล หรือความทุกข์ใจในชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราจะมาหาคำตอบและเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และโลกใบนี้มากขึ้น เพื่อปลดล็อกพันธนาการในจิตใจ และใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและเป็นอิสระ พร้อมที่จะปลดล็อกไปกับเราแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มการเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตของเราเหมือนกำลังเล่นเกมที่ไม่มีใครบอกกติกา บางวันเราก็ชนะ ได้รับคำชื่นชม ได้เงินทอง ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่บางวันเราก็แพ้ ถูกตำหนิ สูญเสีย และเจอกับความผิดหวัง เราใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟเหาะตีลังกาครับ มีช่วงเวลาที่ขึ้นสูงสุดอย่างมีความสุข แต่ก็มีช่วงเวลาที่ดิ่งลงอย่างรวดเร็วจนใจหาย บางทีเราก็สงสัยว่าทำไมชีวิตมันถึงไม่คงที่เลย ทำไมเราถึงต้องเจอกับเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำไมบางคนถึงได้รับความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บางคนต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ความรู้สึกนี้มันกัดกินใจเรานะครับ มันสร้างความสับสน ความไม่มั่นคง และความทุกข์ใจในใจของเรา หลายครั้งที่เราพยายามจะยึดติดกับช่วงเวลาที่ดี พยายามจะให้ความสุขคงอยู่ตลอดไป แต่ก็เหมือนพยายามจะจับอากาศ ยิ่งยึดเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจ็บปวดเมื่อมันต้องจากไป และเมื่อเราเจอกับความล้มเหลว เราก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในความทุกข์จนไม่เห็นทางออก ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวครับ มันเป็นปัญหาที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอมาตั้งแต่โบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน คนดังหรือคนธรรมดา เราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงข้อนี้เหมือนกัน และคำถามที่เกิดขึ้นในใจของทุกคนคือ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับความจริงที่ว่านี้อย่างไรให้เป็นสุขได้ ในวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจความจริงข้อนี้ไปพร้อมๆกันครับ เราจะมาดูว่าโลกธรรม8 หรือความจริง 8 ประการของโลกที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบนั้นคืออะไร และที่สำคัญคือ เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้ความจริงเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการนำทางชีวิตของเราให้สงบและมั่นคงได้อย่างไร ผมเชื่อว่าเมื่อเราเข้าใจหลักการเหล่านี้แล้ว เราจะสามารถมองเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างเป็นกลางมากขึ้น ไม่ว่าจะเจอกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว เราจะสามารถรับมือกับมันได้โดยไม่หวั่นไหว และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติในทุกสถานการณ์ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำความเข้าใจความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีนี้ไปด้วยกันเลยครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า โลกธรรม8 กันมาบ้างนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันหมายถึงอะไร และทำไมมันถึงเป็นความจริงที่สำคัญขนาดนั้น ในทางพุทธศาสนา โลกธรรม8 คือความจริงที่ว่าด้วยเรื่องของความผันแปร และความไม่เที่ยงของโลกและชีวิตมนุษย์ครับ มันคือสัจธรรมที่ว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานั้นไม่ได้คงที่ตลอดไป มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โลกธรรม8 ประกอบด้วยความจริงที่มาเป็นคู่ๆจำนวน 4 คู่ครับ ได้แก่ 1. ได้ลาภ เสื่อมลาภ 2. ได้ยศ เสื่อมยศ 3. สรรเสริญ นินทา และ 4. สุข ทุกข์ ลองนึกภาพตามนะครับ เราทุกคนต่างก็ต้องเจอความจริงเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่โต ในด้านได้ลาภ เสื่อมลาภ ลาภในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทองอย่างเดียวครับ แต่รวมไปถึงสิ่งของที่เราได้มาหรือได้ใช้ประโยชน์ เช่น ได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ ได้รถคันใหม่ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ย่อมมีการเสื่อมไปตามกาลเวลา โทรศัพท์ก็เก่าลง รถก็เสื่อมสภาพ หรือบางทีเราก็อาจจะสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปโดยไม่คาดคิด ในด้านได้ยศ เสื่อมยศ ยศในที่นี้หมายถึงตำแหน่ง หน้าที่การงานหรือสถานะทางสังคมครับ วันหนึ่งเราอาจจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้รับการเลื่อนขั้น ได้รับเกียรติ แต่ในอีกวันหนึ่งเราก็อาจจะถูกลดตำแหน่ง หรือต้องพ้นจากตำแหน่งไป ในด้านสรรเสริญนินทา เราทุกคนต่างก็อยากได้รับคำชมครับ อยากให้คนอื่นมองเราในแง่ดี แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่เราจะได้รับแต่คำสรรเสริญอย่างเดียว ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน ก็ย่อมมีคนที่ไม่ชอบเราหรือนินทาเราอยู่ดี และสุดท้ายคือด้านสุขทุกข์ นี่คือความจริงที่ชัดเจนที่สุดครับ วันนี้เราอาจจะมีความสุขอย่างล้นเหลือจากเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้น แต่ในอีกวันหนึ่งเราก็อาจจะต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจได้เหมือนกัน สิ่งที่นักวิจัยจิตวิทยาหลายท่านได้ศึกษา และพบว่าเป็นปัญหาใหญ่ในยุคนี้ คือการยึดติดกับโลกธรรมที่เป็นด้านบวกครับ เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่าเราต้องมีความสุขตลอดเวลา เราต้องประสบความสำเร็จตลอดไป และเราต้องได้รับแต่คำชื่นชมเท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เมื่อเรายึดติดกับด้านที่เป็นบวกมากเท่าไหร่ เมื่อเราต้องเจอกับด้านที่เป็นลบ เราก็จะยิ่งเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับการไล่ล่าหาความสุขและความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงวันที่เราต้องเจอกับความผิดหวัง เราจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมาตรงหน้าเลยครับ เพราะเราไม่เคยเตรียมใจที่จะยอมรับความจริงที่ว่าทุกอย่างเป็นสิ่งไม่เที่ยง
ดังนั้นแล้วปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เราต้องเจอโลกธรรม8ครับ แต่ปัญหาอยู่ที่การที่เราไม่มีภูมิคุ้มกันทางใจในการรับมือกับมันต่างหาก เราไม่ได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับความจริงที่ว่าทุกอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การที่เราเข้าใจโลกธรรม8อย่างถ่องแท้ จะช่วยให้เรามีกรอบความคิดที่มั่นคงขึ้นครับ เราจะสามารถมองเห็นภาพรวมของชีวิตได้ชัดเจนขึ้นว่า การขึ้นลงของชีวิตนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องแปลก และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถเตรียมใจที่จะรับมือกับมันได้ดีขึ้น ในตอนนี้เมื่อเราเข้าใจที่มาของปัญหาแล้ว ผมอยากจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของคนสองคนที่ต้องเผชิญหน้ากับโลกธรรม8อย่างชัดเจนที่สุด และเรื่องราวของพวกเขานี่แหละครับ ที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ความจริงข้อนี้ทำงานกับชีวิตเราอย่างไร
ผมอยากจะเล่าเรื่องของคนสองคนครับ เรื่องราวของพวกเขาเป็นเหมือนละครชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นจริงในโลกของเรา และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของโลกธรรม8เลยครับ ลองนึกภาพถึงข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ครับ ข่าวการลงจากตำแหน่งของผู้นำระดับสูงคนหนึ่งในวงการที่ทั่วโลกให้ความสนใจ เขาคนนี้เคยเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นคนที่นำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ได้รับคำสรรเสริญมากมาย ได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนทั่วโลก และแน่นอนว่าเขาก็ได้รับลาภยศเงินทองอย่างมหาศาล เขาใช้ชีวิตอยู่บนยอดเขาครับ ทุกอย่างที่เขามีดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมด แต่แล้ววันหนึ่ง เรื่องราวก็พลิกผันครับ มีข่าวลือและเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องถูกตรวจสอบอย่างหนัก และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะก้าวลงจากตำแหน่งของเขาเองเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของเขาในตอนนั้นนะครับ จากคนที่เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของชีวิต กลับต้องมาอยู่ในจุดที่ต้องสูญเสียทุกอย่างที่เคยมีไป ทั้งชื่อเสียง เกียรติยศ และแน่นอนว่ารวมถึงอำนาจและตำแหน่งของเขาด้วย จากคนที่เคยได้รับแต่คำสรรเสริญ ก็ต้องมาเจอกับคำนินทา และเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนทั่วโลก ความรู้สึกทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นในใจของเขา คงจะหนักหน่วงเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของคนอีกคนหนึ่งก็ถูกเล่าขานขึ้นมาครับ เขาคือคนที่ถูกเลือกให้ขึ้นมาแทนที่ผู้นำคนเก่า เขาเป็นคนที่ทำงานหนักและอดทนมาตลอดชีวิตการทำงาน ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต และแน่นอนว่าเขาก็ได้รับยศและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยมีมา ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของเขาในตอนนั้นนะครับ จากคนที่เคยเป็นแค่คนทำงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง อยู่ในเงามืดมานานแสนนาน อยู่ๆ ก็ได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนจุดที่สว่างที่สุดของวงการ ได้รับการสรรเสริญ ได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก และแน่นอนว่าความสุขที่เกิดขึ้นในใจของเขา คงจะล้นเหลือเกินกว่าจะบรรยายได้ เรื่องราวของคนสองคนนี้เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นถึงโลกธรรม8ได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ คนแรกจากได้ลาภก็กลายเป็นเสื่อมลาภ จากได้ยศก็กลายเป็นเสื่อมยศ จากสรรเสริญก็กลายเป็นนินทา และจากสุขก็กลายเป็นทุกข์ คนที่สอง จากการที่อาจจะต้องอดทนกับการเป็นคนธรรมดาธรรมดา ก็ได้รับลาภและยศที่ยิ่งใหญ่ ได้รับสรรเสริญและความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ ชีวิตของคนที่สองก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎของโลกธรรม8เช่นกันครับ วันหนึ่ง เขาก็อาจจะต้องเจอกับความจริงที่ว่า ยศและลาภนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเขาไปตลอดกาล และคำสรรเสริญก็อาจจะกลายเป็นคำนินทาได้ในชั่วข้ามคืน เรื่องราวนี้สอนอะไรเรา มันสอนให้เราเห็นว่าไม่มีใครที่สามารถหนีโลกธรรม8ไปได้ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม และที่สำคัญคือมันสอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่เรามีหรือได้อะไรมา แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการเข้าใจและยอมรับความจริงว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง การที่เราได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนดังระดับโลก จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าเราจะรวยหรือจน และมันเป็นเรื่องที่เราต้องหาคำตอบให้ได้ด้วยตัวเองว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับความจริงที่ว่านี้อย่างไรให้เป็นสุข
จากเรื่องราวของคนทั้งสอง เราจะเห็นได้ว่าปัญหาของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่การที่พวกเขาได้หรือเสียอะไรไปครับ แต่เป็นเพราะพวกเขายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นมากเกินไปต่างหาก และนี่คือหลักคิดสำคัญที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกคนครับ หลักการแรกคือการไม่ยึดติด หรือในทางธรรมะเรียกว่าอนิจจังครับ ซึ่งหมายถึงการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ในกรณีของผู้นำคนแรก เขาใช้ชีวิตอยู่กับความสำเร็จและชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน จนยึดติดกับมัน เมื่อถึงวันที่มันต้องจากไป เขาจึงรู้สึกทุกข์อย่างแสนสาหัส เพราะเขาไม่ได้เตรียมใจที่จะยอมรับความจริงที่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง การฝึกไม่ยึดติด ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่แสวงหาความสำเร็จนะครับ แต่หมายถึงการที่เราต้องเข้าใจว่าความสำเร็จนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เราได้มาในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และเมื่อมันต้องจากไป เราก็พร้อมที่จะปล่อยมันไป
หลักการที่ 2 คือ การฝึกมีสติ หรือสติสัมปชัญญะครับ ซึ่งหมายถึงการรู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองในปัจจุบัน เมื่อเราได้รับคำสรรเสริญ เราก็ต้องมีสติรู้ว่า ความรู้สึกดีใจที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงที่อยู่กับเราไปตลอด และเมื่อเราได้รับคำนินทา เราก็ต้องมีสติรู้ว่า ความรู้สึกทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวเช่นกัน การที่เรามีสติจะช่วยให้เราไม่ไหลไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นครับ เมื่อเรามีความสุข เราก็สุขอย่างมีสติ ไม่ได้ดีใจจนลืมตัว และเมื่อเรามีความทุกข์ เราก็ทุกข์อย่างมีสติ ไม่ได้จมดิ่งลงไปในความทุกข์จนไม่เห็นทางออก นักจิตวิทยาหลายท่านได้พูดถึงเรื่อง mindfulness ครับ ซึ่งก็คือการฝึกสติและอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติจะช่วยให้เราเห็นความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เราจะสามารถมองมันได้อย่างเป็นกลางมากขึ้น หลักการที่ 3 คือ การมองเห็นความจริงว่าความสุขและความทุกข์เป็นสิ่งคู่กัน ในทางธรรมะเรียกว่าอุเบกขาครับ ซึ่งหมายถึงการวางเฉยต่อสิ่งที่เราได้และเสียไป เราต้องเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นเหมือนเหรียญสองด้านครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะได้แต่ด้านที่เป็นสุขเพียงอย่างเดียว และมันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะเจอกับความทุกข์ตลอดไป การฝึกอุเบกขาไม่ได้หมายความว่าเราต้องไร้อารมณ์นะครับ แต่หมายถึงการที่เรามีความรู้สึกต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมาครอบงำความคิดของเรา เราจะสามารถเห็นความจริงที่ว่า ตอนนี้เรากำลังมีความสุข หรือตอนนี้เรากำลังมีความทุกข์ แต่เราจะไม่ได้จมอยู่กับมันนานเกินไป สรุปแล้วนะครับ แนวคิดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเลยครับ แต่เป็นหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง 1. ไม่ยึดติด เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นสิ่งไม่เที่ยง 2. มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง 3. วางเฉย ยอมรับว่าความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กัน ในส่วนถัดไปเราจะมาดูกันว่า เราจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับโลกธรรม8ได้อย่างเป็นสุขครับ
ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะทำยังไงต่อ การเข้าใจหลักการเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การนำไปปฏิบัติจริงนั้น คือสิ่งที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงครับ ผมขอเสนอแนวทางปฏิบัติง่ายๆ สัก 3 ข้อ ที่เราสามารถนำไปลองทำดูได้เลยนะครับ แนวทางที่ 1 การฝึกสังเกตความสุขและความทุกข์ แนวทางนี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดครับ เพราะเราต้องรู้ก่อนว่าความสุขและความทุกข์ที่เรากำลังรู้สึกอยู่นั้น มันหน้าตาเป็นยังไง และมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ขั้นตอนที่ 1 เมื่อเราเริ่มรู้สึกดีใจ หรือมีความสุขกับเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้น เช่น ได้รับคำชม ได้เงินพิเศษ ให้เราหยุดทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ชั่วขณะครับ แล้วหันมาสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเรา ขั้นตอนที่ 2 ลองระบุความรู้สึกนั้นออกมาให้ชัดเจน เช่น ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกดีใจ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกภาคภูมิใจ ขั้นตอนที่ 3 ลองถามตัวเองว่า ความรู้สึกนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไหม การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นว่า ความสุขเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงที่อยู่กับเราตลอดไป และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถใช้ความสุขได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติด แนวทางที่ 2 การสร้างพื้นที่ว่างในใจ ความทุกข์มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราจมอยู่กับมันนานเกินไปครับ การสร้างพื้นที่ว่างในใจจะช่วยให้เราไม่จมดิ่งลงไปในความทุกข์ ขั้นตอนที่ 1 เมื่อเราเริ่มรู้สึกทุกข์ใจกับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น เช่น ถูกตำหนิ งานไม่สำเร็จ ให้เราลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้เราหยุดคิดถึงเรื่องนั้นชั่วขณะครับ เช่น การฟังเพลง การเดินเล่นในสวน หรือการออกกำลังกาย ขั้นตอนที่ 2 การทำสมาธิหรือการฝึกหายใจลึกๆ ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยสร้างพื้นที่ว่างในใจได้ดีครับ ลองนั่งในที่เงียบๆสัก 5 นาที แล้วโฟกัสไปที่ลมหายใจเข้าและออกของเรา การทำแบบนี้จะช่วยให้เราได้พักจากความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว และช่วยให้เรามองปัญหาได้อย่างเป็นกลางมากขึ้นครับ แนวทางที่ 3 การฝึกทบทวนสิ่งที่ได้และเสียไป ในตอนท้ายของวัน ลองหาเวลาเงียบๆสัก 10 นาที เพื่อทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆ ครับ ทบทวนด้านที่เป็นบวก วันนี้เราได้อะไรมาบ้าง เช่น ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ช่วยเหลือคนอื่น ได้รับคำชม ทบทวนด้านที่เป็นลบ วันนี้เราเสียอะไรไปบ้าง หรือเจอเรื่องที่ไม่สบายใจอะไรบ้าง เช่น งานไม่สำเร็จ ถูกตำหนิ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรายอมรับทั้งสองด้านครับ การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นว่าชีวิตของเราไม่ได้มีแต่ด้านที่เป็นบวกหรือลบอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันผสมผสานกันอยู่เสมอ และเมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติมากขึ้นครับ ลองทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ นี้ดูนะครับ การเขียน journaling ทุกคืนก่อนนอนลองเขียนถึงโลกธรรม8ที่เราได้เจอในวันนั้นๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ปฏิกิริยาต่ออารมณ์ เมื่อเรามีความสุขหรือความทุกข์เกิดขึ้น ลองฝึกสังเกตตัวเองดูว่า เรามีปฏิกิริยาต่ออารมณ์นั้นอย่างไร เรายึดติดหรือปล่อยวางได้แค่ไหน 5 นาทีแห่งความสงบ ลองตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อหาเวลาสงบสงบสัก 5 นาทีต่อวัน เพื่อฝึกหายใจหรือทำสมาธิ แนวทางเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ๆ ครับ แต่ถ้าเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นทักษะที่ช่วยให้เราจัดการกับความไม่เที่ยงของชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อครับ ยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
แนวคิดที่เราได้พูดคุยกันมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการจัดการกับความผันผวนของโลกเท่านั้นนะครับ แต่มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกแง่มุมของชีวิตเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ความรัก หรือแม้กระทั่งสุขภาพของเราเอง ในเรื่องของการทำงาน การใช้หลักการไม่ยึดติด จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้นครับ เราจะเลิกยึดติดกับตำแหน่ง ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งผลตอบแทนที่ได้มา และหันมาโฟกัสกับการทำงานในปัจจุบันให้ดีที่สุดแทน และเมื่อเราต้องเจอกับความล้มเหลว เราก็จะสามารถลุกขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของความสัมพันธ์ ทั้งความรักและมิตรภาพ การยอมรับความจริงที่ว่า ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความรักในปัจจุบันได้มากขึ้นครับ เราจะเลิกกังวลว่าความรักจะจบลงเมื่อไหร่ และหันว่าใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่เรารักอย่างมีสติ และเมื่อความสัมพันธ์ต้องจบลง เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างเข้าใจและยอมรับ และที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของสุขภาพใจของเราเองครับ การใช้ชีวิตอยู่กับความไม่เที่ยงของโลกด้วยการยึดติด จะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ใจ การที่เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับความจริง จะทำให้เรามีพื้นที่ว่างในใจมากขึ้นสำหรับความสุข ความสงบ และการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ผมอยากให้ทุกคนมองโลกธรรม8ว่าเป็นเหมือนครูครับ ครูที่มาสอนให้เราเรียนรู้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป และความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเช่นกัน ครูคนนี้จะสอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต และสอนให้เราใช้ชีวิตอยู่กับมันได้อย่างชาญฉลาด หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก หรือเรื่องนี้มันยากเกินไป แต่ผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองครับ เรื่องราวของคนที่เราได้ฟังกันมาก็พิสูจน์แล้ว ว่าคนธรรมดาคนหนึ่ง ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่กับโลกธรรม8ได้อย่างมีสติและเข้าใจ คุณเองก็ทำได้เหมือนกัน ผมเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้ จะช่วยปลดล็อกบางอย่างในใจของทุกคนได้ไม่มากก็น้อยครับ และเมื่อเรามีเครื่องมือที่ถูกต้องแล้ว เราจะไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความสับสนอีกต่อไป แต่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและมั่นคงมากขึ้นในทุกๆวัน
มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางของเราในวันนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันมาให้ทุกคนได้จดจำกันง่ายๆ สัก 3 ข้อครับ 1. โลกธรรม 8 คือความจริงที่ว่าทุกสิ่งบนโลกนี้ไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ 2. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โลกธรรม 8 แต่เป็นที่เรายึดติดกับมัน 3. การปล่อยวาง การมีสติ และการยอมรับ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับโลกธรรม 8 ได้อย่างเป็นสุข ชีวิตมันเป็นเหมือนการเดินทางครับ มีทั้งทางราบและทางขรุขระ มีทั้งช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ส่องสว่าง และช่วงเวลาที่ต้องเดินท่ามกลางพายุฝน แต่ถ้าเราเข้าใจและยอมรับความจริงที่ว่านี้แล้ว เราก็สามารถเดินทางต่อไปได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว ผมอยากจะฝากข้อคิดสั้นๆ นี้ไว้ให้ทุกคนครับ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เรามีหรือได้อะไรมา แต่มันอยู่ที่เราเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่โลกกำลังจะสอนเราครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนทุกคนลองนำแนวทางที่เราได้พูดคุยกันไปในวันนี้ ไปลองใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ต้องเริ่มจากเรื่องที่ใหญ่โตก็ได้ครับ แค่เรื่องเล็กๆ ในแต่ละวันก็พอ ลองสังเกตตัวเองดูว่าความสุขและความทุกข์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วลองฝึกที่จะปล่อยวางมันอย่างมีสติ ถ้าได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร หรือมีข้อสงสัยอะไร สามารถลองนำมาแบ่งปันกันได้นะครับ ผมเชื่อว่าการที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จะช่วยให้เราเดินทางต่อไปได้อย่างไม่โดดเดี่ยวครับ ขอให้ทุกคนมีพลังในการใช้ชีวิตอยู่กับโลกธรรม 8 ได้อย่างเป็นสุขนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจิตปลดล็อคได้ทำคลิปดีๆมาฝากกันอีก และที่สำคัญเพื่อที่คุณเองจะได้ไม่พลาดข้อคิดและแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยปลดล็อกใจของเราในทุกๆวัน